เอา เดี๋ยวจะเอาเครื่องลงแล้วครับ บุญมีบาดาล เบอร์โทรตามนี้เลยครับ เห็นไหม นั่นแหละ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย นี่มาเจาะให้วัดครับ อันนี้ก็เตรียมท่อมา ตอนนี้จะเอาแค่ 60 เมตรก่อน ป๋าก็กำลังเส้นไหว้ ป๋าต้องไหว้ตลอดเลยแม่นบ่ครับ
ครับ ทุกบ่อครับ
ทุกบ่อเลยแม่นบ่ครับ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อ
คือประเพณีโบราณเฮาแหละครับ
ครับ
เสียที่ยังเฮาก็ต้องย้ายแม่ธรณีออก
อ๋อ ต้องขอเพิ่นก่อนเนาะครับ
ครับ ขอ เพื่อบ่เป็นการลบหลู่เพิ่นนะครับ
ครับ
เฮามาเฮ็ดอิหยังก็ ถือว่าเป็นความเชื่อของเฮานะ
ครับ เป็นความสบายใจของเราด้วย นี่ก็เอาเครื่องลงแล้ว พร้อมยังครับ เอาตั้งระดับน้ำก่อน โอ้ มีตั้งระดับน้ำด้วย เดี๋ยวมีเอียง มีหนา มีบาง ต้องดูระดับน้ำให้ดีนะครับ แจ๋ว เรียบร้อย อันนี้สายหยังพี่ สายลมบ่ โอ้ ลมมันซอยหยังครับ ซอยเป่าขี้ตมขึ้นบ่ครับ
แม่นครับ ลมเป็นตัวเป่า บ่มีลมเฮ็ดหยังบ่ได้
แม่นบ่ แม่น อ๋อ เจาะซื่อๆ เฮ็ดหยังบ่ได้
แม่นครับ
อ๋อ ที่น้ำมันพุ่งนี่เพราะลมเป่าขึ้น
แม่นครับ
โอ้ นี่ครับ บ่มีลมก็เฮ็ดหยังบ่ได้ เหมือนแกว่านะ ต้องมีลมครับ อันนี้จะเป็นเครื่องลม จักแสนวะ นี่เครื่องลม ป๋า เครื่องจักล้านครับป๋า
ล้านหนึ่งครับ
โอ้ ล้านหนึ่ง โอ้
มือสองเลยนะ
ฮะ
มือสองเลย ล้านหนึ่ง
อ๋อ นี่มือสองบ่นี่
แม่น อันใหม่นี่ 3 ล้านอ่ะ
แม่ม ราคาส่ำแมคโครเลยว่ะ แค่เครื่องเดียวเนี่ย นี่ครับ โอ้ ต้องมีรถขนเครื่องแบบนี้เลย นี่ครับ สายลมไหม ใหญ่กันเลยเนาะ
เอายับไปจังไรเลยครับ
ป้าเราสมัยเก่านี่ตอนว่ามีเครื่องลมเขาเจาะจังได
ก็น้ำวนครับ
ฮะ
น้ำวนมูลรถไอ้เปียบน้อยๆนะ
อ๋อเขาใส่น้ำเอา
ครับผมแต่ว่าน้ำวนเนี่ยมันข้อเสียคือมันจ่อหินจังซี่บ่ได้
อ๋อแต่ไอ้มูนี่เจาะ
วายหมู่นี้ระเบิดภูเขาอย่างเดียวครับ
ไอ้ เอ้า
ข้อดี
ลมมันแห้งมานั่นเลยบ่แม่นบ่ป๋า
มันใส่แฮมเบอร์ครับแม่นครับลมแฮงครับแฮง
อ๋อ
แล้วไอ้หัวจอมันสิคล้ายๆลูกสูบรถเฮานี่แหละครับ
อ๋อ ครับ
มันสิใส่หัวกระแทก อยู่กับตัวคุณครับ
อ๋อ ครับ
ตัวมัน บัดไอ้
ไอ้มูนี่เจาะหินเจาะหยังได้เลยเด้อเนาะ
แม่นตัวนี้คือใส่สำหรับเจาะหินโดยตรงครับ
โอ้แจ๋วเลยว่ะ
ที่อะไรเครื่องปั๊มลม
เครื่องปั๊มลม
แล้วเราเอาใบมีดเจาะหน้าดินไปประมาณกี่เมตรป๋า
เครื่องปั๊มลมนี่ ปั๊มลมมาใส่ในนี่บ่
ประมาณ ไม้หนึ่งสองไม้นะครับประมาณ2 ไม้ครับ
เอา เจาะแล้วครับ
หัวเรามาเทียบเบิ่งมันสูงกว่าไหน เอามาเทียบเบิ่งมันสูงกว่าไหน
แกว่าเปิดหน้าดินก่อน นี่ ใช้ลมเป่าออกด้วยนะครับ เราต้องเป่าออกวันนี้แหละ โอ้แถวนี้ลูกล่างหลายเลยเนาะ เออพี่มิมเขาหูแล้วเวลาเขาจะ หาลูกลังหาบ่ลูกลัง
เจาะเอาตัวนี้มาเจาะเบิ้งบ่
เขาต้องตัวนี้มาเจาะเบิ่งว่ามีบ่
เอาไมโครมาขุดเบิ้งบ่ได้บ่
เออ บ่ ต้องใส่นี่แหละเนาะ
กัน ออกแล้วก็ใส่น้ำออก
นี่ครับ โอ้ ใส่ท่อไปแล้ว อ๋อ กันดินทรุดป่ะ
นี่ระบบลมไม่ใช่น้ำ
โอ้ อันนี้จะถอดหัวออกแล้ว โอ้
ลมไม่แรง ไม่ขึ้นแล้ว
เปลี่ยนหัว โอ้ ระวังด้วยครับ หัวแตกเลยครับ อันนี้หัวเปิดหน้าดิน
ผมจาบาดาล ผมจาบาดาลมาแล้ว ลูกละ5 บาท โอ้หนักแล้วหนักแล้ว
นี่จะหัวครับ
ดูดีไปแล้วยุบไปแล้ว
โอ้ หัวใหญ่กันเลยเนาะ
นี่ครับหัวเจาะ เมื่อกี้จะเป็นเปิดหน้าดินครับแรง
โอ้ย
เขาเรียกว่าเปิดแปด ลงหกครับ นิ้วตลอด
หัวใหญ่กันเลยเนาะ
แล้วรอลุ้นกันนะครับว่าจะจบที่
ป๋าคิดว่ากี่เมตร
เมตร
ก็ไม่แน่เขาบอกว่า
เอา ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ